บัดนี้วันที่17พฤษภาคมพุทธศัก,การาช2568เป็นวันที่17ที่ข้าพเจ้านางสาวนัตภาสิสิริโชคชัยขอถวายเสียงสวดสัตยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นผู้รบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าตรงตั้งมั่นมีสติอลึกได้มีสมาธิจดจอ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดต่างๆน,น้อเื่เธอ บทที่1บทกับพระอรัตน์ไตราอารหังสัมมาสัพพุโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสว่าขาโตภควัตตาธโมธรรมังนมสามิสุปฏิปันโนภควัตโตสาวกสังโฆสังคังนมามิ บทที่สองบทบูชาพระัยรีพินาศอารหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุทโตคุเนหิธรมาโนธานิปารามีหิจะทิสติยาวะชีวงังอหังพุทธังธรรมังสังขังสรานังคตุปูเชมิรัตนัต,ตะยังธรรมังจารามิโสธินาบทที่สบทสวดจุมนุมเทวดา สมันตาจาักกะวาเลสุอัตตาขัดฉันตุเทวตาสัทธมังมุนีราชาสะสุนันตุสักขะโมกทังสักเคกามจะรูเปคิริสิขะรตเตจันตัดิเขวิมาเนีทีเปจระเทจคาเมตารุวนาคาหานเนเคหาวัตถุมหิเขเตภูมิมาจายันตุเทวาชละทละวิสมัยยักขัคันทพ,พนาคาติดทันตาสติเกยังมุนีวระวจนางสาธโวเมสุนันตุ ธรรมะสวนากาโลอายังปทันตาธรรมะสวนากาโลอายังปทันตาธรรมะสวนากาโลอายังปทันตาบทที่สี่บทสวดปุพะภาคะนามการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนาปาถะ พุทธังสรนังกระฉามิทำมังสรนังกระฉามิสังคังสรนังกระฉามิทุตียมปีพุทธังสรนังกระฉามิทุตียมปีทำมังสรนังกระฉามิทุเตียมปีสังคังสรนังกระฉามิตติยมปีพุทธังสรนังกระฉามิตติยมปีทำมังสรนังกระฉามิตติยมปีสังคังสรนังกระฉามิบทที่6บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรนังอัญญพุทโธเมสรนังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะสโสดทิเมหตุสปทานัตถิเมสรณังอัญยังธรรมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสโสดทิเมหตุสปทานัตถิเมสรณังอัญยังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสโสดทิเมหตุสปทาบทที่7บทสวดตีรัตนะปะนามะคาถาพุทธังนเมรัตนาภูตะสรีราจิตตัง ธรรมังนะเมรัตนะูตะวิสุทธิสารังสังฆงนะเมรัตนะูตะสุสีละทิฏฐิเอตังนะเมเตร,รัตนตตังัตะรัตตานตยวาหังสัมมาสโมสริตะวัตถุวิเศษะภูตังอัญโยยานยุตตะคุณโยคะวะปปวะสัมปะวัตตังอสุมิตะยมปิตะยมหิปิตะเทวะ ยถาติถันเทเอกังนิวินาตธทิตะเรสะมะสัมภเวนะโลเกกะทาจิจะจิเรนะจะปาตุโพดังคัมภีระยานวิสัยังอติทุตทะสัทถังวินยูหิปันทิตะชะเนหิวิชัญญะรูปังโลกัมหิเกชิจิกะทัจุปะลัภะนียังเกสัญจิ สุทุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะใยะสุวิสุตัมปิสมุปัส,สตังนมสิสุทธะปาสาทะนาะทัฏฐานังปุญญทิกานะมะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจานะมุขะสรนังขตานางปูชาเรปูชาระเหสุ ประมังอภิปูชะเนยยังนิพานสัจฉิกิริยายุปะนิสะยตถังสัมมาลิกิเลสะมะละโสทนะสิทธิยาจะสาธุหิอัตตกุสะเลหุปะเสวะนียังปาเนหิจาปิสระนังขมนียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสระนังคะตัมหะ รัตตินทิวังคณะเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุปะสันนจิตตาตัฏฐานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเญะตัฏฐะสุกะเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตัสสะจะสัทธาปิสุวัตถิโหตุโยเจทะธรมมวินะยัมหิตปะมานะภูโต โกตุตราภิสะมะโยนิยโตสุโภชังตัดโสปะนิสยะจะยายะอะยัมปิโหตุวัตถุตะเยปริจิตโตสุปะสาธทะกาโรบทที่8นามการาสิทธิคธาถาโยจักขุมาโมหมาลาปะกัตโถสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมารสะ ปาสาวินิโมจะยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนย,ยังพุทธังวรันตังศรริราสานามามิโลกัสะนาทัจจะวินายะกัจจะตันเตชสาเตชยะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเสมนตุธรมโมทโยทโชโยวิยะตัสสะสัตุทัสเสสิโลกัสะ วิสุทธิมักขังนิยานิโคธรรมทะรัตสะทารีสาตาวะโหสันติกรโรสุจินโนธรรมังวรันตังศิรสนะมามิโมหัป,ปะลาโมหัป,ปะทารังอุปสันตะทาหังตันเตจสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเสมนตุสัทธมมาเสนาสุขาตานุโยโุโ,โยโสโลกัสะ <c oughs> ปาปูปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากาตะธรรมังวิธิตังกรติสังคังวรันตังศิระสา,ามามิพุทธานุพุทธังสมสสีละทิทิงตันเต,ตชจสะเตชะยาสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุ บทที่ก้าบทสวดน,นมโมการอัฏฐกะคาถานมโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธะเมเหสิโนนมโมอุตตะมะธรรมมะสะสวาขาตัดเสวะเตนิทะนมโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธะสีละทิฏฐิโนนมโมโอมาตายารัตถะรัตนัตตยะสะสาธุการนมโมโอมะกาตีตาสาัตาสะตสะวัตถุตายะสปิ นมโมการปะภาเวนะวิคัชฉันตุอุปัตถวานมโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานมโมการัสะเตเชนะวิธิมหิโมโหมิเตชวา